จะบอกว่าทองเหลือง300กรัมประกอบไปด้วยทองแดง60สังกะสี40หมายความว่าอะไร ส่วนประกอบของทองเหลืองเนี่ยครับ ส่วนประกอบของทองเหลือง300กรัมเนี่ย มันก็จะมีอะไรมันก็จะมีทองแดง ทองแดงบวกสังกะสีปากกาก็ไม่เป็นใจปากกาก็แบตหมดอธิบายด้วยปากเปล่าก่อน ทองเหลืองประกอบไปด้วยส่วนประกอบของทองแดงแล้วก็สังกะสีใช่ไหมลูกเขาบอกว่าเป็นทองแดง 60% แสดงว่าเป็นสังกะสี 40% โดยน้ำหนักถ้าต้องการหลอมใหม่ให้ได้ทองเหลืองที่มีส่วนประกอบของทองแดง 70% นะทองแดง 70% แสดงว่าคือต้องเพิ่มทองแดงลงไปสังกะสี 30 โดยน้ำหนักเหมือนกับ2ข้อเมื่อกี้
เราไม่สามารถเพิ่มอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไปได้
เขาบอกว่าปกติทองแดง 60 เขาต้องการเพิ่มให้เป็นทองแดง 70 แสดงว่าเราต้องเติมทองแดงลงไปเพิ่ม ใช่ไหมครับ แล้วการที่เราจะเติมทองแดงลงไปเพิ่มเราต้องฟิกที่สังกะสีสังกะสีต้องคงเดิมใช่ไหมลูกสังกะสีต้องคงเดิมแล้วเติมทองแดงลงไปเท่าไหร่มันถึงจะได้ทองแดง 70% มาดู ลักษณะข้อนี้เขาบอกว่าทองเหลือง300กรัม ทองเหลือง300กรัมเป็นทองแดงเท่าไหร่ครับเป็นทองแดง 60% อันนี้คือทองแดงนะลูกเนาะ
60 เลย
ทองแดง 60% แล้วก็อะไรสังกะสีนะครับ สังกะสี 40% ดังนั้นก็คือถ้ากี่กรัม 60% ก็เลย60ส่วน100ใช่ไหมคูณด้วย300ตัดเท่ากับ180กรัม ก็คือมีทองแดงอยู่180กรัมต่อไปสังกะสีกี่กรัมก็คืออาจจะลบเอาหรือคูณเอาแบบนี้ก็ได้40ส่วน100คูณด้วย300ใช่ไหมครับตัดก็คือเท่ากับ120กรัม ก็คือทองแดง180กรัมแล้วก็สังกะสี120กรัมต่อไปเขาต้องการอะไรครับเขาต้องการทองแดงใช่ไหมครับ เขาต้องการทองแดง 70% นะครับ ต้องการทองเหลืองที่มีส่วนประกอบของทองแดงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องการนะเขียนครอบออกมาเลย ต้องการทองเหลืองที่มีส่วนประกอบของทองแดง 70% หมายความว่าอะไร นะครับ ต้องการสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามอันนี้คือหมายถึงอะไร คืออะไรครับคือสังกะสี คือสังกะสีเท่าไหร่ครับ หมายความว่าอะไรทองเหลืองที่มีส่วนประกอบของทองแดง 70% หมายความว่าอะไรลูก หมายความว่าเป็นทองแดง 70% ใช่ไหมเป็นสังกะสี 30%
คือสังกะสีเท่าเดิมแต่ทองแดงจะมากขึ้น
โอเค ก็มีแสดงว่าเป็นสังกะสีก่อนเป็นสังกะสี30หน่วยเป็นอะไร30กรัม ใช่ไหม ทองแดงเท่าไหร่ครับ ทองแดง70กรัมนี่คือความหมายก่อน ใช่ไหมครับอันนี้คือส่วนของร้อยละ อันนี้ ดาวแรกคือดาวร้อยละต่อไปดาวที่2คือดาวส่วนจริง ดาวส่วนจริงตอนนี้สังกะสีดาวส่วนจริงมีเท่าไหร่ครับ สังกะสีส่วนจริงก็คือเท่าไหร่ครับ
90
สังกะสีเนี่ย120สังกะสีมีอยู่ที่120กรัม ต้องมีทองแดงกี่กรัมครับ ก็คือนำไปคูณไขว้ใช่ไหมครับเทียบบัญญัติยางต้องมีทองแดงกี่กรัม
แป๊บนึงนะครับนั้นจะขอคิดเองดีกว่า
คิดไปพร้อมกันก็เป็นไรเป็น120กรัม คูณด้วย
คูณ 70
คูณ70
หาร30
คูณ70หาร30 0ตัด 0
ศูนย์ตัดศูนย์
3 4 12
3 42 40
7 4 28ใช่ไหม280กรัมใช่ไหม ต้องมีทองแดง280กรัม ต่อไป อันที่3เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้มีเท่าไหร่มีทองแดงอยู่180กรัม แสดงว่านั่นคือต้องเติมลงไปเท่าไหร่ นั่นคือเติม ทองแดง ลงไปเท่าไหร่ลูกลงไป280ลบด้วย 180
100 กรัม
เท่ากับ100กรัม ใช่ไหมครับจะได้ทองเหลืองที่ มีส่วนประกอบของทองแดง70กรัม
70%
อันนี้ โอเค พอเข้าใจมากขึ้นยัง